ไพ่ใบที่ห้า พระปางประทานพร หรือว่าหลวงพ่อโอเค ลักษณะนะครับ เป็นหลวงพ่อปางยืนแล้วก็กำลังทำท่าโอเคอยู่ ต้องบอกเลยว่าไพ่ใบนี้ความหมายนั้นก็คือ การขอพร ความดี ความใจดี ความมีเมตตากรุณา มีคุณธรรม รักสงบ มีสติปัญญา ชอบช่วยเหลือผู้อื่น และก็ที่สำคัญเลย ได้รับการช่วยเหลือ จากผู้อื่นเช่นกัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองอย่างแน่นอน การงาน การงานที่อยู่นิ่งๆ ไม่ได้ออกไปหวือหวาอะไรมากมายนักนะครับ เป็นงานประจำที่อยู่ในออฟฟิศ มีเจ้านายคอยช่วยเหลือดี การเงิน การเงินมีกินมีใช้ไม่ฟุ่มเฟือยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยอยู่อย่างพอเพียงและสมถะ ความรัก เป็นไปอย่างเรียบง่าย เป็นไปอย่างถูกทำนองคองธรรม ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะครับ ไม่คิดมาก ได้คนดีที่มีศีลเสมอกัน สุขภาพ สุขภาพบอกเลยว่าสุขภาพดี แต่ให้ระวังเกี่ยวกับ นิ้ว หรือว่าข้อมือเกี่ยวกับนิ้วล็อกนิดนึงนะครับ แล้วก็ให้ระวังเกี่ยวกับประมาณว่า เรื่องเกี่ยวกับ ปวดศีรษะ หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องความร้อน โชคลาภ โชคลาภมีเข้ามาอย่างดีเยี่ยม คุณทำบุญมาได้เท่าใด คุณก็ได้ผลตอบแทนไปเท่านั้น ถ้าพูดถึงว่าจะให้ทำบุญเกี่ยวกับไพ่ใบนี้ แนะนำเลยครับ ถวายจีวร ทำบุญถวายพระ หรือไปไหว้ หลวงพ่อวัดบ้านแหลม หรือที่สำคัญเลยทำได้ง่ายสุด คือการถือศีลสวดมนต์และภาวนาครับ